น่าจะเกี่ยวกับว่าทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบ เป็น ทำให้ปีนี้ใหม่ขยันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นรถอะไรคะ
ก็เป็นรถ สปอร์ตธรรมดา ยี่ห้อหนึ่งค่ะ
อันนี้เป็นชิ้นใหญ่สุดที่ได้เลยปะคะถือว่าชิ้นใหญ่สุดที่คุณแม่ซื้อให้
ชิ้นใหญ่สุดไหมอะคะหนูว่าแม่ก็ให้อะไรใหญ่กว่านี้นะคะมีใหญ่กว่านี้ค่ะ
ให้เป็นรถสปอร์ต
อ้อนไง
จริงๆคือเราอยากได้อยู่แล้ว
ก็ที่มาอยากได้อยู่แล้ว
<laughs> ก็อ้อนค่ะแต่ไม่คิดว่าคุณแม่จะให้ค่ะก็คือ
อยากได้รุ่นนี้สีนี้เลย
ที่จริงอยากได้ <laughs> เยอะกว่านี้ใหญ่กว่านี้แต่ว่าคิดว่า ล้อเล่นค่ะแต่ว่าทำแบบว่า ไม่ถึง10ค่ะไม่ถึง10คุณหนูให้คุณพ่อคุณ <laughs> พ่อคุณแม่นี่แหละค่ะหนูเชื่อเรื่องพระในบ้านก็เลยให้คุณพ่อคุณแม่เจิม แม่น่าจะให้แม่ให้อย่างอื่นเยอะกว่าค่ะอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ก็คือเหมือนกับให้เองอะค่ะให้แบบไม่มีโอกาสอยู่ดีก็ให้คือเหมือนกับ ถ้ามันแบบ คือแม่
ใหม่ไปอ้อนนานไป
<laughs> ก็บอกแม่ว่าถ้าแม่ไม่ได้ซื้อภาษีจะขึ้นแล้วนะแม่ <laughs> อ๋อน้องใหม่เหรอคะน้องใหม่ให้ทั้งชีวิตนะคะ ก็ทำทุกวันนี้ก็เพื่อเขาอะค่ะ
ตกใจไหมครับใหม่ตอนนั้นแบบแม่เอารถมาจอดไว้ที่หน้าบ้านเราตื่น
<laughs> ตกใจแต่หนูว่าน่าจะเป็นแนวแบบพ่อมั้งคะผู้ชายที่แบบเพ้อกว่าอะไรเงี้ย หนูเหรอคะ หนูกำลังงงๆอะค่ะงงๆแต่ก็ไม่ได้อะไรมากค่ะก็ถือว่าเป็นได้มาแล้วก็ปีนี้หนูก็ต้องทำงานให้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
แม่ให้เลยพ่อน้อย
ค่ะ
คุณแม่ให้เราอย่างเงี้ยพ่อน้อยใจหรือว่าพูดอะไรแบบเขาก็อยาก
มีปากมีเสียงไปเหวี่ยงแบบว่าเอ็กต้าในแบบว่า กองถ่ายโฆษณาใหม่
<laughs> อันนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะแต่ว่าเหมือนเคยตอบคร่าวๆแบบนี้ไปแล้วค่ะก็
ส่วนตัวเราซีเรียสไหมคะข่าววิ่งเบี่ยง
ยัง ไม่ซีเรียสค่ะเป็น เพราะเรารู้ว่าเราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรายังเชื่ออยู่ว่าเราไม่น่าทำอย่างนั้นนะคะ อาจจะแบบกลัวเป็นผีอะไรเงี้ย ไม่แต่หนูไม่กล้าค่ะถ้าหนูเหวี่ยงไปหนูก็โดนผู้จัดการตีก่อน <laughs> ไม่กล้า
ก็โอเคราบรื่นดีเนาะ
ราบรื่นค่ะราบรื่นก็ไม่มีอะไรค่ะ
งาน
ไม่เคยค่ะเพราะวันตอนที่เราเข้าวงการแรกๆหนูก็ถ่วงเวลาพี่ๆนักแสดงเยอะเหมือนกันค่ะหนูก็คงหนักกว่าเอ็กต้าอีกอะเล่นเป็นธรรมชาติเซลก้อนหินอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่า หนูเข้าใจอะค่ะว่าคนที่มาใหม่เราจะต้องแบบใช้เวลานานเพราะเราผ่านจุดนั้นมาแล้วเข้าใจดังนั้นไม่มีปัญหาเรื่องนี้ค่ะ